สวัสดีครับ บ่าวสองลูกขอนำผลการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ซึ่งมีสาวไทยไปแข่งขัน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุธที่ ยี่สิบสอง โมเมธนชชาสุขสด ทีม Hi-pass ไปเยือน Gs caltecx ซึ่งมีตัวตีหัวเสา Gs caltecx นี่คือซินวา โมเมพ่ายให้กับซินวา แต่สู้กันดูเดือดครับ ไม่ยอมใคร ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมสู้กันถึง ห้า เซต ผลสรุปการแข่งขัน Hi-pass พ่ายไป สองต่อสาม เซต ก็ให้กำลังใจ Hi-pass ซึ่งมีโมเมธนชชาสุขสด สาวไทย ใจสู้แต่สู้ไม่ไหว เล่นไม่ออก พ่ายไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบห้า ต่อสิบ สรุปผล สองต่อสาม เซตครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลในรอบสองนี่ ลีกเกาหลีใต้ก็ยังต้องมีแข่งกันอีก เพราะฉะนั้น ทีมเยือนก็ไปเย้า ทีมเย้าก็เป็นเจ้าบ้านที่จะต้องทำการแข่ง อีกหลายนัดโมเมมีโอกาสติดตามชมติดตามเชียร์เธอนะครับ ให้กำลังใจสาวไทยที่ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ รวมทั้งสาวไทยที่ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ด้วยวิภาวีสีทอง สังกัดทีมฮุนไดและพรพันธ์เกิดปราด ไอ บี เค ซึ่งจะมีแข่งขันในวันต่อๆไป ติดตามชมบ่าวสองลูกไว้จะนำผลการแข่งขัน ตารางการแข่งขันมาแจ้ง และพบกันครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ